สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมะปาง คุณครูเป็นนักศึกษาฝึกสอน วันนี้จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การทำกระปุกออมสินจากกล่องนมกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกร้อน แต่หน้าตากระปุกออมสินของเราจะเป็นแบบไหน งั้นไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้กันในวันนี้นะคะ กล่องนม1กล่องค่ะ กระดาษสีเหลืองและสีฟ้าค่ะ กรรไกรและคัตเตอร์ค่ะ กาวหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คุณครูทำการตัดฝากล่องนมออกค่ะ จากนั้นนำมาห่อด้วยกระดาษสีเหลืองค่ะ อันนี้คุณครูทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งกล่องนมของเราให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูก็ทำการห่อด้วยกระดาษสีฟ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเอี้ยมของตัวมินเนี่ยนของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการพับขอบปลายด้านบนของกล่องนมนะคะ เข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ติดกาวสองหน้า และพับเข้าหากันได้เลยค่ะทำแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการเจาะรูใส่เหรียญค่ะของกระปุกออมสิน โดยใช้คัตเตอร์นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำการตกแต่งค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกระปุกออมสินจากกล่องนมของเรา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้กันหรือเปล่า อย่าลืมมาแบ่งปันผลงานกันนะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงซะแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไร อย่าลืมมาติดตามพร้อมกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูมะปางขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย